ทาก่อนแต่งหน้า
อ่าสวัสดีปีใหม่
ใสๆอ่ะ
ที เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
ไม่ใช่เป็นตัวเคลือบ
ก็
ไม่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 
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ในทุกๆวันในปีใหม่นี้ขอให้มีความสุข
คล้ายๆครีม
นะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ความรัก ที่ ที่ปรารถนาอยากจะพบเจอขอให้มันมันดีแล้วก็เป็นอย่างที่คิดนะครับผมแล้วก็ขอให้ครอบครัว ที เอฟ ซี ของเราแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ มีแต่ความรักที่มันมากขึ้นอะไรที่มันดีในปีเก่าๆก็เก็บเอามานะครับผมมาใช้ในปีใหม่มา มาดำเนินชีวิตต่อไปส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ทิ้งกันไปเริ่มต้นกันใหม่ การที่มันจะดีได้ก็คงจะอยู่ที่ความคิดของเราแล้วก็อยู่ที่ อยู่ที่ว่าเราเปิดใจหรือว่าเราเข้าใจมันแค่ไหนยังไงก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเจอแต่เรื่องดีๆรักมากๆแล้วก็ เป็นห่วงหวังดีมากๆสำหรับ ที เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมยังไงก็ ขอให้มีความสุขทุกๆวันและมีความสุขไปด้วยกันนะครับ Happy New Year ครับ